พวกลูกๆหลานๆทุกคน เดี๋ยวนี้ฉันกำลังเขี่ยหน่อไม้ จะซุป
เว้าลาว เว้าลาว
กำลังเขี่ยหน่อไม้สิซุปกิน
เออ คือกว่าเก่าอยู่ ลมเย็นแท้ คือกว่าเนาะ
หน่ออย่างงามเด้อ
นะ เอารีวิวของเคียนสิ คือกว่ากันบ่ แนวเคียนดีบ่ เขาก็สิหมู่เขาก็สิมาถามว่าซื้อจากไหน ซื้อจาก Shopee ค่ะ
ซื้อจาก Shopee
เอามา เออ มันเป็นอันของที่เอามาจิ้มเนื้องัวเนื้ออิหยังเวลาเขาเฮ็ดสเต็กน่ะนะ
จิ้มหมูก็จิ้ม
เฮาเอามา เฮาอะซื้อมาเฮ็ดจิ้มหนังหมู เวลาเฮ็ดหมูกรอบจ้ะ เบิ่งดี มาเคียนหน่อไม้ก็ได้
เคียนหน่อไม้ก็ได้ จิ้มหนังหมู เฮ็ดหมูกรอบก็ได้แม่นบ่
เออ ดี ดีเนาะยายเนาะ รีวิวของเคียนเบิ่ง หมู่เขาสิถาม
ดีอีหลี
ดีกว่าเพิ่นใช้เข็มชั่วสิแล้ว นี่หน่อไม้แล้ว นี่จ้ะ เผาไว้แต่มื้อวานพุ้น บ่ทันได้มีเวลา เพิ่นไปเข้าสวนมา ออกจากสวนก็มาหดดอกไม้ต้นไม้ มื้อวานพากันไปป่าเห็ดมา หากบ่ได้เห็ดดอกจ้ะ
ได้แต่หน่อไม้
ได้แต่หน่อไม้ แต่บ่แม่นหน่อไม้หมู่นี้เด้ หน่อไม้หมู่นี้หน่อไม้ไผ่ตงแล้ววะ หน่อไม้อันนั้นต้มกินเบิดแล้ว
หน่อไม้นั่นต้มกินกับพริกกะปิแซ่บว่าซั่น
แซ่บแซ่บ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าบ่คิดว่ามันสิแซ่บ
แซ่บอีหลีดอก
เออ เบิ่งแต่หมู่เขาช่องเก็บเห็ดช่องนั้นช่องนี้ ลองมีช่องเจ้าของเบิ่งก็ไปคอมเมนต์หมู่เขาซั่นตั่ว ฝากเนื้อฝากตัวเด้อบัดนี้เด้อ
ช่องน้อยๆของแม่ยายบี้นี่สิเฮ็ดหยัง
เออ
จะปลูกผักบุ้ง มื้ออื่นก็สิปลูกผักบุ้ง มื้อแลงก็สิใส่อัน ไดโคเดอร์มา
ไดโค
ไดโคเดอร์มา
ไต
ไตโคเดอร์มา มื้อแลง
โอเค ถูกต้อง
ใส่ผักให้มัน อันนั้น
ป้องกันเชื้อรา
เป็นเชื้อราตายแซวสะ ต้นดอกไม้ก็ยังเป็น
โอเค
จะไปใส่เบิ่งมื้อแลงทดลอง
จ้ะ
ไตโคเดอร์มา เดี๋ยวไปใส่มื้อแลง เห็นเขาใส่มันงาม
อันนี้จะตั้งชื่อช่องว่าแม่ยายบี้ Channel เลยติ ง่ายดีเนาะ แม่บี้ Channel <laughs> แม่นบ่
เออ เดี๋ยวจะไปตัดผักอีตู่ไปขายอีก มึงไปเฮียงเด้อ มึงไปต่อเด้อ
ไปถ่าย
ไปตายเด้อ อีตู่กะเพรา
ใหม่ๆก็ให้หลานถ่ายให้จั่งซี้ล่ะ ต่อไปก็ใช้ขาตั้งกล้องตั้งไว้คือหมู่เขานั่นตั่ว ตัดก็ตัดไป ขาตั้งกล้องก็อัดไป ขาตั้งกล้องบ่อึดบ่อยาก แม่นบ่ ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายเป็น แม่ยายบี้เฮ็ดเป็นเบิดจ้ะ ใช้หลานชาย หลานก็มือสั่น
ถึงงามดีแท้ว่าเอานี่เฮ็ดนี่
สุดยอด
งามงามสิซุปมื้อแลง มื้ออื่นบ่ต้องไปยามแลงดอก ไปยามเช้า
ไปไหน
แม่อีตัดไว้มื้อแลง
โอเค
ไปบ้านโจด
โอเค
เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไปแต่เช้า
เพื่อนๆเขาบ่ฮู้เรื่องนำว่าเขาเว้าเรื่องอิหยัง
บ่ฮ้อน
มันคือดำแท้ยาย
ก็เอาออกตั๊ว
บ่ต้องเอาออก แล้วไปล้างน้ำบ่ คันไปล้างน้ำแล้วก็บ่ต้องปาดออกดอก เสียดาย
เฮ็ดจั่งซี้ สิเว้าให้ฟัง เอาอันนี้มันออกเบิดแล้วก็เคี่ยน เคี่ยนแล้วก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็
ปาดออกหลายเขาเสียดาย
ล้างน้ำแล้วก็ต้ม ให้มันสะอาด นั่น
สะอาดอยู่ ดำนี่แหละ มันแซ่บ มันหอม แม่นบ่
เคี่ยน โอ้ อันเผาแหละมันหอม
ก็อย่าเอาออกหลายๆแหม เสียดาย มันอึดเด้ เมื่อวานพากันไปย่างหาหน่อไม้ป่าจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าก็ได้หลายเติบหนึ่งอยู่ ปกติบ่มักกินหน่อไม้ พากันกินแซ่บว่าซั่น เพราะว่าไปย่างเมื่อย โอ้ย ปวดขาทั้งยายทั้งหลานหลับดีว่าซั่น
คนบ่กินหน่อไม้ มากินหน่อไม้เมื่อวานนี่แซ่บหลาย ปกติน้องน้ำบ่กินเด้หน่อไม้
ก็บ่กินว่ะ
บ่ใส่ฮอดปาก คำว่าแซ่บได้ก็บ่สน
<laughs> ก็บ่มัก
บัดมื้อวานได้กินคือแซ่บ
มันเมื่อย มันเมื่อยๆมาเนาะ น้ำพริกกะปิมันก็แซ่บนำ
ไปหาตากแดดเมื่อยๆเนาะ โอ้ย
น้ำพริกเขามันแซ่บนำ เขาก็เลยกิน
มือกูยังเก็บเลย
เก็บมือ
หม่นปลา สับหน่อไม้จั่งซี้แหละ ไปตำเอา
ไปหาเห็ดจั่งใดได้ไปได้หน่อไม้ก็ว่า
ก็มันป่าเห็ดอยู่กับป่าหน่อไม้ มันบ่มีเห็ดก็เสยหาหน่อไม้
ดีชะได้เสียมไปนำบ่ซั้นกลับบ้านมือเปล่า
แต่สาวเจ้ย ก็ยังไปหาเห็ดบ่ได้ก็หาหน่อไม้
ดีชะเอาเสียมไปนำนี่แหละเขาว่า
คิดไว้แล้วว่ามันมีป่าหน่อไม้อยู่หั่นมันบ่ได้เห็ดต้องเอาหน่อไม้มาต้ม
เอามันตัดไปตั้งแต่ยามไหนนี่ โอ้บ่ทันตัด อะเรียกว่ามันตัด มันคือบ่ขึ้นเลขว่าหั้นนี่ กล้องเพิ่นเป็นแนวนี้ติ โต๊ะมีบ่นั่ง
แต่ครอบครัวอีสานบ้านทุ่งก็ยังไปเก็บฮอดพะเยาพุ่นนะฮะเป็นอาทิตย์เลยยังบ่ทันกลับเลย
จ้า
มื้อวานนี่เฮ็ดเหลียกะตา
เบิ่งแต่หมู่เขาก็เฮ็ดของกับของไปอ้างหมู่เขานำแหน่แหมผักกับของหลายนั่น
เออ อัน ยายการว่า ยายการนี่ว่าคือบ่เอากระตาไปสองอันยายการนี่ว่าเราตอบยายการว่า ว่าแต่เฮ็ดมันไวแล้วเราเอาไปตองตุขึ้นคุ้งห่วงมับหมู่เขาบ่ได้หลายคือเราเด้
เขาซื้อมาอันนี้ก็ว่าเขาซื้ออิหยังมาไร้ประโยชน์ ซื้อแนวต่างบ้านต่างเมืองเขาดีดีเดะเขาก็ได้ เนาะ
เอา
เนาะยายเนาะ
อืม
<laughs> คนจ่มแม่นยายนี่แหละ เออ คันเห็นมันมีประโยชน์นี่สิอนุญาตให้ซื้ออยู่ <laughs> แม่นบ่
ซื้อจิกลิกจกหลอกยายก็จม ที่ไหนได้มันมีประโยชน์หลายอย่าง
บ่เขาอั่นสรรหาเนาะ สรรหาแนวมันสบาย เพราะว่าเราเอาส้อมจิ้มหมู หมูกรอบน่ะแหม หนังหมูน่ะแหม ยามใดมันสิแล้ว เราอยากให้มันโพงแรงเราต้องจิ้มหลายหลาย
เด้
เออ จิ้มน้อยน้อยมันเคยสิโพงติ
เอาแต่หมอนอ่อนมัน คนทำบ่มีฟันกิน
แนะนำตัวได้แหม คลิปแรกของช่องก็แนะนำตัวเบิ่งทำความรู้จักกันเบิ่ง
คลิปแรกของช่องแม่ยายบี้ Channel เด้อนี่เด้อ
ทำความรู้จักกันเบิ่ง ข้อยชื่อแม่ยายบี้ว่าตั่ว
แม่ยายบี้
อยู่บ้านไหน อยู่แถวไหน
ชื่อเล่นชื่อบี้ชื่อที่โอ้ชื่อจริงชื่อที่สตะ
ชื่อเฟซชื่อหยังเอา
ชื่อเฟซกับแม่บี้สตะ
จ้ะ อยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหน
ข่อยอยู่บ้านหัวหนองแคนข่อยอยู่สะบัว
<laughs> จังหวัด
อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าเพื่อนๆอยากมาหาก็มาเลย ถามเขาก็ได้ คันมาฮอดบ้านหัวหนองแคนแล้วเขาฮู้เบิด บ้านหัวหนองแคนมีสถานที่ท่องเที่ยวอิหยังบอกเขาเบิ่ง ชวนเพื่อนๆมาหาเบิ่ง
มาหา เดี๋ยวนี้ข่อยมีโหระพา ผักอีตู่ กะเพรา ข่อยเก็บขาย
<laughs> บ่ชวนหมู่มาเที่ยวบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น่ะ ชวนมาเที่ยวสวนผักเจ้าอย่างเดียวเลยปะ
เออ มาสวน เที่ยวสวนผักข่อยก็ได้ เดี๋ยวนี้เบี้ยผักอีตู่ข่อยก็ยังหลาย ใครอยากมาก็มาว่ะ
คือบ่ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เบี้ยผักอีตู่ข่อยหลายหลาย แต่ว่าเบี้ยโหระพากำลังขึ้น กำลังเกิด เช้านี้ก็ไปฟื้นให้มันแล้วซะ
เอาขาตั้งกล้องเข้าสวนนำเด้อ ถ่ายเอาเจ้าของน่ะนะ
ยามเปิดเด้บัดนี้
ก็แต่เอาเปิด ก็เอาตั้งกดอัดวิดีโอแล้วเฮาก็ย่าง เฮาก็ย่างไปเลยบัดนี้ เฮาไปหม่องใหม่เฮาก็เอาขาตั้งกล้องอวยไปนำ เอาเพื่อนๆอวยไปนำ ก็ว่ามาเพื่อนๆ ไปตัดหม่องนี้ก็ว่ามาเพื่อนๆ ไปนำเฮา ก็สิว่า
โอ้ย สัตว์ผักอีตู่โหระพา นอนตื่นขึ้นก่อน ข่อยสิไปตัดผักอีตู่
คุณยายเพิ่นภูมิใจหลายค่ะ เพิ่นอยากโชว์เพื่อนๆ
เออ ผักอีตู่อย่างงามเลย มื้อแลงเจ้าถ้าเบิ่ง ข่อยสิตัดไปขาย
เจ้าแต่หมู่เจ้าถ้าเบิ่งว่าติ
คลิปหน้าเด้อ ข่อยสิตัด
ยูทูบเบอร์ผู้สาวก็ว่า สวัสดีจ้าทุกคน ยูทูบเบอร์คนเฒ่าก็สิว่า สวัสดีหมู่เจ้าติ หรือสวัสดีอิหยัง แทนเพื่อนๆ แฟนคลับว่าจั่งใด
FC
สวัสดี FC ทุกคนติ
เออ สวัสดี FC สี่เก็บเห็ดทุกคน
<laughs> เพิ่นเอาว่าเอิ้นคนที่มาติดตามเพิ่นว่า FC นะ
เออ
เพิ่นคือบ่เอิ้นติดตาม ผู้ติดตามว่าเพื่อนๆ คือหมู่เขา
บ่ ไอ้หมอนั่นว่าเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกคน เอาทุกคนก็ได้ เอาทุกคนก็ได้ เอาเพื่อนๆก็ได้
ใหญ่กว่าหมู่บ่เอาดอกเพื่อนๆ
บ่ สวัสดีน้องๆ นุ่งๆ สวัสดีลูกๆ หลานๆ เอาจังซี่
เออ ดีลูกๆ หลานๆ ทุกคนเด้อ เออ มาเบิ่งยายสิตัดผักอีตู่ไปขาย
เพิ่นอายุเท่าไหร่ก็ 73
73
ก็ต้อง
ยังบ่ถึง ยังอยู่ 2 เดือน
เวลาเฮ็ดคลิปลงก็ต้องว่า สวัสดีลูกๆ หลานๆ จังซี่
เออ น้องๆ นุ่งๆ
ก็ลืมคือเก่านั่นล่ะ เปิดกล้องมาทีละ แต่ละเทื่อก็เว้าบ่ซ้ำกันจักเทื่อ
บ่ลืมดอก
จะขนาดไตโคตรออกมาเว้าอีกเทื่อยังลืม
ไตโคเดอร์มา
<laughs> โอเค
มื้อแลงสิไปใส่ไตโคเดอร์มา แต่ว่าสิตัดผักไว้ก่อน มื้ออื่นสิไปยามเช้า
โอเค
มันจั่งบ่ฮ้อน ปานนี้กลับมาแล้ว เอาไปขายนำ บ่มีคนซื้อก็ไปหลายก็ได้ขายคือเก่า บ่ได้นี่ก็ไปบ้านตะกี้ตุนอีก
เอาลงเฟซบ่คลิปนี่
ตอนไปขายลงเฟซอีก
เอาคลิปนี้ลงเฟซบ่นี่ คลิปเคียนหน่อไม้นี่ หมู่เขาสิอยากอายหมู่บ่ล่ะ เอาลงเฟซ
อีหมอนั่นมันไปขายมันก็เอาไปนำเด้ อีเมียไอ้นั่น เมียไอ้บ่าวไทบ้านพะเยา ไปขายมันก็ไป ขายเฮียนไหนมันก็เข้าไปนำ
โอ้ย โอ้ย กล้องสั่นนะเด้อ คันแขน
ถุงละ 20 ถุงละ 20 ถุงละ 20 เห็ดดอกจูมถุง 50 ดอกบาน
เว้าไปหาแต่คนอื่น อยู่บ้านเฮามันมีเห็ดซะที่ไหนล่ะ
ไปเก็บเห็ดบ่ได้เนาะ เมื่อวานเนาะ ก็เว้าตั๋ว บ่ได้จักดอก
ไปแต่ไกลเติมน้ำมัน 100 ค่าให้ค่าหน่อไม้เด้อยาย 100 อะ
เติมน้ำมันตั้ง 100 บ่ได้
บ่ได้เต็มถังเด้ เติมน้ำมันซุมื้อนี่ 100 ได้ 2 ลิตรซั่นตั๋ว ยาย มื้อวานเฮาได้ 2 ลิตรยาย
ส่ำนี้มันสิกินบ่เบิด
เอาเท่านั้นติ เคียนเบิดติ
ก็มีเท่านี้
เอาให้หมดซั่น
ซุปหน่อไม้มึงสิกินบ่
บ่
สวัสดีลูกๆ
เอาขึ้นใกล้ๆ หน้าเบิ่ง เดี๋ยวๆ เฮ็ดปกคลิปก่อน เอายกขึ้นใกล้ๆ หน้า เออ ทำท่าเฮ็ดท่าเคียนนำ <laughs> เฮ็ดท่าเคียนนำสิถ่ายรูป เออ เออ โอเค จั่งซั้นแหละ ถูกต้อง ถ่ายรูปไว้ แชะ โอเค เสร็จแล้ว เอาวางลงคืน ให้เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเส้นเป็นจั่งใด ยายมักเส้นมุ่นๆเนาะ หมู่เขาเคี่ยนบ่เคยมุ่นส่ำเพิ่นดอก เขาเคยเห็น บ่มีไผเคี่ยนมุ่นคือเพิ่น
โอ้ยเขาเอาไม้เอาปลายมีดสวกหน้าสวกหลังบ่โลกโคกเคก
เอา ก็มันก็คนกินเขาก็มักแบบนั้น
เออ คนกินเขามักจั่งซั้น
แล้วแต่คน
แม่บ่มักแบบนั้น แม่มักน้อยๆว้อยๆเฮ็ดมุนเอเล่
เป็นหยังคือต้องมุ่น เป็นหยังคือต้องมุ่น
คนมักจั่งซั้น
คนบ่มีแข้วนะ
มีก็เฮ็ดจั่งซี้
แต่ไหนแต่ไรเดะเคยเห็นน่ะ
เออ มันเป็นกับนิสัยคน
รสนิยมบ่แม่นนิสัย ความชอบของไผของมัน เบิ่งว่าหั้นนี่เลาเอาเข็มมา เอากล้องด้ายมาเขียน เพิ่นเอาเข็มมาเขียนว่า เอ้ย ยามใดสิแล้วก็เลยว่า เอานี่มาลองเบิ่งกันนะเพิ่นว่า เพิ่นคือ
มันผัดแล้วเร็วจ่อย
เออ ช่างมันเถาะติดจักนิดจักหน่อยก็ปล่อยมันไว้เนี่ย
มันแห้ง มันแห้งแล้วมันล้างยากตัว
เอาอันนั้นน่ะ เอาอันนั้นน่ะ อันแปรงน้อยเฮานั่นน่ะ แปรงน้อยล้างหลอด
นั่น แล้วเรา
เอาแล้วแล้วก็ปิดคลิป
แล้วแล้วเด้อพี่น้องลูกหลาน
ปิดคลิปจั่งใดบัดนี้
มีแต่สิเอาไปต้ม
หมู่เขาปิดคลิปจั่งใดหมู่เขาน่ะ บอกลาทักทายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อิหยัง ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะลูกหลานที่ติดตาม
อิหยังอีกหมู่เขาว่าจั่งใดอีก อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม
<laughs> กดหยังแหน่เอ้า กดอิหยังบุ
กดซับตะไคร้
โอเค เขาว่าจั่งซั้นแม่นบ่
กดติดตามกดซับตะไคร้ให้นำแน่เด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะซูมซูมบ๊ายบาย